ตำซั่วหนวดหมึกยักษ์ครับลงไปตดโอ้โห พี่น้องเลยมามาพี่น้องมา สวัสดีครับมิสเตอร์แดนฟัตติกันหอดสู้กูสุกคนครับ
สวัสดีจ้า สาวปุ๋ยจุผักจ้า
มาครับพี่น้องวันนี้ตำซั่วหนวดหมึกยักษ์ครับพี่น้องอุ้ยถึงหนวดถึงหัวแล้วพี่น้องซอยใส่กันครับคูนสุกเล็กสุกเล็ก พริกเขียเจียปลาครับพี่น้องไข่ลงไปครับกับปีคนคนคนหัวสุดยอดเลยแซ่บพี่น้องเลย
เจ้าตำ เจ้าตำเอง
เฟียฝีมือล้วนๆครับพี่น้อง มาครับแซ่บๆกันครับ มื้อนี้มาสายต่ำจังหน่อยเด้อพี่น้องเลย มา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 พี่น้องมาแซ่บๆกันครับ
ข้อยก็เห็นเจ้าตำซุมื้อ บ่าวปุ้ย
นี่มันแซ่บเนาะ นะยกแรกแหกมันครับพี่น้องมื้อนี้มีผักบานๆเฮาเลยพี่น้อง
ส้มผักยายหู
ยายหูสนิทมีสีติหูยินครับเบ้อตอนปลาหมึกไหมพี่น้องเลย ปวด ผักขนาดพี่น้องเลยมามา
มันก็ส้มผัก มันก็เสียม อืม
อือ เออ จังพี่น้องครับ ครับสมบักเสียบ โอ้ นี่พี่น้องตอนปลาหมึก
อุ่นเส้นหน่อยมันขาดไว้
อืม
จับอีหลี
ปลาหมึกกับไฟครับหนังกรุบกรุบ
เราขัน หญ้าแท้น้ำ
อืมสมพักเนาะ นี่สุดแนวแล้ว
แม่น มันก็อยู่หญ้าเนาะ มันเกิดน้ำกันมันงาม บ่เป็นหยังดอกแต่งัวก็ยังกิน
แซ่บหมดทุกเก่าเลยพี่น้องเลย
อืม
โอ้ลมแห้งครับตอนที่เสา <coughs> ส่วนที่สอดเหมือนกัน เกี่ยวเกี่ยวนะ
เกี่ยวหยังคือว่าไง
เกี่ยวซ่อนไว้ ลมแห้ง หนูเอี่ยมมาบอกเกี่ยวเกี่ยว
ลืมเอา ปูดองมาใส่ในเปียก
พักเป็นยังนะ ว้าว โอ้ ตรวจเลยพี่น้อง อย่า ตอนมาหมึก พร้อมเศษหมูหุ้งครับ พันดีๆ ใส่เลย
ไม่เผ็ดอ่ะ
อื้อหือ
เผ็ดคือน้ำข้น
ว้า โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเลย บรรยากาศดีครับลมเทไหวมาเนี่ย อื้อหือ กรอบดีครับ หนวดหมึก
มา สมพักย่ายหูนะ แต่พออีดี
เอา
ยังไม่บ่งเนาะ
มัน พริกบ่ได้ว่าบ่เผ็ดป่ะ
มันปรุนน้อยล่ะ พริกมันก็รักษาความเผ็ดของมัน
อื้อหือ
มันมาเผ็ดถึงทันที มันเผ็ดถึงน้ำก้น บางทีมันเป็นแบบนี้ แต่บางทีมันเผ็ดขึ้นทันทีเลย
สิล่ะพี่น้องเอ้ยบ่เผ็ดก็บ่แล้ว สดน้ำพร้อม
เผ็ดจากไรเว้ากันก็บ่ได้เด้
อืม ผ่ากันก่อน
มันสิผิดกัน เว้าอีหยังแหน่จะเว้าใส่ข่อยติว่าติ เนาะ
หมางปลาเขาใส่กันเรื่อยเลย โอ้ ซื้อมากวากครับ
แต่ร้านกินแต่ส้มผักดี โทรเอาแต่ส้มผักซุมื้อเลย มาส้มผักไปกินแล้วว่ะ ก็แซ่บของเราอีหลี
แม่น ส่วนผักเสียนนี่หายากเด้ มันเป็นผักแบบสมัยโบราณ
อืม
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
คนกินก็บ่ละ
แพทย์เซฟสาใจครับพี่น้อง เอาจังไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับพาพี่พี่น้องครับกินข้าวยังไม่ย่ำขึ้นครับพี่น้องเปิดพร้อมในเห็นน้ำในครับบ่เปิดว่าพ่อเซ้ยเพิ่นว่า อ่ะคลิปนี้ไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
Thank you.
มาไว้ไปไว้